สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและก็ เอฟ ซี ที่คิดฮอดคิดถึงครับพี่น้องมื้อนี้ก็ มาพ้อท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับพี่น้องเป็นคลิปที่ สามนะครับเป็น อี พี สามในการ งานในงาน ให้บอกง่ายๆว่าอยู่ในงานสังฆทานนี่ละวัดบ้านหนองเงินหอยตำบลนากระแซงนี่นะครับพี่น้อง เป็น อี พี สามนะครับเอามาลงให้ท่านพี่น้องได้เบิ่งกันคู่มือคู่มือถ่ายมาหลายกันที่โลกมือเดียวกันกับญาติพี่น้องเบิ่งบ่ท่านกันเอ่อสลับมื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 อมานะครับพี่น้องมาเบิ่งการแจกสิ่งแจกของครับพี่น้องมาดูการแจกของจึงเป็นหลายพะโลพะงานมาที่นี่ จะมันเป็นตาอ่อนซ้อนน้ำเพลินครับพี่น้องเบิ่งเบิ่งพี่น้องก็มารับหลายแต่ว่าทาง อ่า ผู้แจกกันแจกจนบ่หวาดบ่ไหวละครับพี่น้องแต่ละโรงทานแต่ละโรงทานนะครับพี่น้องมีอยู่อ่ายี่สิบ ยี่สิบกว่าหมู่บ้านนะครับพี่น้องมีอยู่ยี่สิบกว่าหมู่บ้านแต่ว่าโรงทานมื้อนี้มาอยู่สามสิบหกโรง สามสิบหกโรงทานครัวของเมื่อเนี่ยว่ามันเดี๋ยวใส่สอบปุ๋ยพุ่นละเอาเบิ่งกันพี่น้องเบิ่งกันนะครับอ่าดูไปเรื่อยๆพี่น้องเบิ่งช็อตเด็ดๆนะครับพี่น้องนี่ผู้แจกก็แจกผู้รับก็รับโอ้ยเอา สนั่นหวั่นไหวเลยนะครับพี่น้องอ้าวให้ภาพบรรยายไปนำนะครับ
ใครยังไม่ได้น้ำเรา อ้าวหยิบเอาหลอดด้วยนะคะ เอาเสียงลูกละนี่ป่ะอ่ะนี่ดิ
หมายเลขยี่สิบแปดผู้ด้วย ผู้แม่ หมายเลขยี่สิบเก้า สสเกียรติชัย อำนาจเจริญโลภะ บ่หลายก็แจกได้คือกันเขาบ่แจกก็แจกได้คือกันเด้อ พี่น้องครับ แจกเป็นตารางแจกครับแจก บ่ บ่แม่น บ่บ่แม่นนั่น ไพ่สี ไพ่สีสายเด็ก อันว่าก็ยัง คนเจ็บคนเจ็บ นั่งนั่งเพื่อไปหาลูกค้า ไป ไปหา
พี่น้องโลกท่านกำลังมาหอดมาถึงหาที่อยู่กับนี่เด้อใจสตาร์ลงอยู่ข้างล่างครับผมเด้อพ่อใหญ่ผู้ก่อนเอาลูกพ่อใหญ่ผู้ว่าล่างข้าวก่อนเด้อลูกอ่าอยู่ด้านนอกศาลามันดีอยู่ดอกแต่ว่าขันที่ไปแจกข้างในนั่นกะเออเออเอาไว้อีกทีนึงนะครับเออเขาแจกทำบุญในท่านนี่ให้น้ำเป็นท่าน ให้เขาเป็นท่าน ให้ยารักษาโรคเป็นท่าน ให้ปัจจัยเป็นท่าน ให้ตัดผมเป็นท่าน โอ้ยผู้ชมแต่ที่งานบ้านไหนบ้านไหนขาเข็น คนสวยใจดีวอ ร่มนี่ละ สวมทิพย์ให้หน้ามาจินตเวชให้เลขาเขียนมา
เกลี้ยงตับค่ะเกลี้ยงตับ
สวมทิพย์เพิ่นกะมาออกคนสวยมาหาคนรอไงมีลูกสาวคนโสดพ่อใหญ่อบต เพราะว่าผมครับ พอเพิ่นกับผู้เดียวเชียวกันถ้าเราเบิดบุญไปนั่นล่ะสส ตุลจินตเวช หากปันแสงแท่ปันตาที่ทอดที่ถึงอยู่เด้อพอตุลโชคดีครับคนสวยสมัยหน้าเขาสมัยสีได้สสคนสวยแท้ มาเอิญแน่เด้อจะไปหาเสียงซอยหรอกขันงามแบบนี้ หมูบ่งามก็ยับดีที่ละผมสิเผาอยู่นี่โชคดีครับรับบริจาคน้ำเพิ่นแม่ท่านกรรมการ สร้างเหยียบหน้าพญาเหยียบเมืองสาวคนสวยเบิ่งให้ทายรูปน้ำแน่ จับเทือแน่ มาแม่มาแม่ได้ขา ครับผมครับ อ่า ห่วยได้ทายหูกับผู้แทนนี่มันบ่ไป เข้าไปโถจะเถื่อหรอกบาดนี้บ่ไปบ่ไข่บ่โทษหรอก ขอบคุณขอบคุณโชคดีครับคนสวยทักทาย ทุ่มบัดไปเด้อ
และ
ดีใจหลาย
และดวงจิตวิญญาณของหลวงปู่พ่อสาวตุ้ยศรีวันโย
ก็ภารกิจตัวละธุระ
ดวงจิตวิญญาณของ
ธุระป้าปัง ก็ดีใจอยู่แล้วเรามาเห็นหน้ากันละ
หลวงปู่ กับที่
ครับผมคณะผู้บริหาร
พ่อครับ
นะครับโชคดีครับ
มาพร้อม ครู
อาจารย์ผู้เขียวโรงเรียนน้องน้อยมาหอดมาถึง
ด้วย
อ่าเอาทางเที่ยงร่มร่มจะได้พวกนั้นมันมันโบร่มเอาไงคณะผู้บริหารนายกคณะผู้บริหารท่านเขียนเป็นอยู่ท่านเป็นสร้างโยธาอยู่
ตอนนี้ ครับ
เออท่านก็เก่งกว่าผมสอบบรรจุได้
ว่าจะเป็น ที่สสอบตในบ้านพ่อผู้บาทผู้ช่วย
ผมนั่นเกิดมาจากการเลือกตั้งก็เก่งว่าบ่มีผู้เปรียบคือการบาดนี้
และถ้าหลวงพ่อ
เนาะ พวกสอบบรรจุได้เป็นสร้างโยธาอยู่ตำบลกลางกันนี่ก็ง่ายเขามาอบตมุดเดช
ตรงศาล
สำคัญในนักมวยสลามขาวนี่แข็งอยู่
ศาลาของหลวงตรงนี้ นะครับคงจะมี
คณะผู้บริหารห้าร้อยนะครับ
ที่ จะ
โชคดีครับใช้บาทไปด้วยหลายๆเสียไปโลดโชคสาวไม่อุปกรณ์
ส่วนบอกเองผมเชื่อมั่นว่าพี่น้อง
สมาหลายเทเงินดีว่าสัตว์ก็หลายจังไหนแต่พี่น้องทำบุญให้
โอเคครับ
นี่ครับ
ครับขอบคุณครับ
อาดีใจน้ำโลกท่านผู้ศูนย์โรงเรียนน้องเงินหอยเด้อครับ
คุณ
ท่านนายกมันไปเยี่ยมยามถามข่าว
คุณ
ผู้ศูนย์จะเป็นผู้
นาย
อยู่ภายใต้ขององค์การบริหารส่วนตำบลนากระแซง เออขันเงินเดือนหน่อยกับเสนอมาทั้งผู้บริหารเพิ่นเด้อผู้ไกลเด้อขอเอาน้ำนายกสมรแน่คือจมแต่เงินเดือนฉันเราก็ขึ้นไปใช้เราหมื่นกว่าบาทว่าจะได้สักสองหมื่นเด้สองหมื่นก็ขอเอาทีละครับ เออเพิ่นสิบริหารให้อันบริหารให้ฉันบ่ได้ออกมาฉันสิให้เพิ่นกับไปแทนนายกว่าสั่นเพิ่นก็ญาติเพิ่นได้ออกก็หูไผ่หูไผ่เขาก็เอาเท่านั้น นะครับคนมักดีผีมักน้องมีผัวก็สร้างน้องมีน้องก็สร้างอ้อย
ร่วมเนาะ
ที่ที่ก็ขอดนดนแน่น้องก็ได้เท่านั้นล่ะครับบ่มีอีหยังเกินนั้น
นี้
นะครับ
ท่าน
เออ
ในนามตำบลนากระแซงนะครับ ให้ขอโอกาสขออนุญาตกราบเรียนเชิญคุณตวงทิพย์จันทเวศนะครับจากสำนักพบปะ พูดจาเป็นกันเองเชิญเลยนะครับ
อ่าดีใจ นะครับมื้อนี้ สร้างเหยียบหน้าพญาเหยียบเมืองมีแต่เจ้านายผู้รักผู้ใหญ่มาบ่มาจังไดล่ะเอออีหยังก็จอที่ยากพอเป็นเจ้าคนนายคนเออนายใหญ่ยากใหญ่หน้าน้อยยากน้อย อันผู้บ่ยากอีหลีนั่นผู้บ่ได้รับผิดชอบหยังอบตก็บ่เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็บ่เป็น บอลมันเป็นท่าขายหาเหรียญแต่ให้โลอยู่คือพ่อใหญ่หมอลำแต่ก่อน ชั่วมือนี่หายากใช้เจ้าของ ยากแกก็โอดเอาตัวมากกว่าแม่ใหญ่หมอลำสมปองผู้ใดผมขันบอกน้ำอบตนี่ผู้ใหญ่บ้านกำนัน มักแข้ง นะครับ
ถือว่าพี่น้องบ้านเฮาอยากให้บุญนะคะช่วงนี้แต่เศร้านะคะ
อ่ะอันนั้นจะเป็นเสียงสสเพิ่นพบปะสังสรรค์เพิ่นสิไปบ้านนาหากินปลาว่างไหม เออต่างคนก็ต่างหาไม่สอดไผสิได้ก่อนกันมาสั่งสสว่า ก็เรื่องของเพิ่นว่าอาแจกแจกผู้ช่วยสายเป มีหยังดีๆเขาเมาเขาห้างจงไว้นายกเด้อเจ้านายผมมา
ที่มาร่วมเฮ็ดบุญนำกันหรือว่า
มันสิขายหน้าขายหลังเฮาก็เป็นอายสาวมืออ่อนผู้อายุเดือน
โลท่าน ตอนนี้ก็กำลังหลายเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องของเฮามาร่วมเฮ็ดบุญนำกันในมื้อนี้สสประพัฒน์ท่าพันธ์เนาะค่ะเพิ่นก็ฝากความคิดฮอดคิดถึงมาหาพ่อแม่พี่น้องของเฮาเนาะค่ะสสเพิ่นก็ติดภารกิจเนาะค่ะแยกกันไปเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ตวงทิพย์นะคะก็ถือว่าได้มาร่วมเฮ็ดบุญนำกันกับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านหนองน้อยของเฮา
อ่า อาใจเย็นๆปีนี้บ่หนักใจกันหรอก
ชาวอำเภอเดชอุดมของเฮานะคะพ่อใหญ่แม่ใหญ่ที่มาในมื้อนี้เนาะค่ะ
หมู่เก็บน้องน้อยเคยใส่กันสมัยก่อนเอาบุญสังฆทานไงใส่เป็น
ตวงทิพย์นะคะ กำลังเรียนมาอีกอย่างหนึ่งคือถือว่าคุณจิตเวชนะคะมาอยู่แล้วเนาะค่ะแต่จังไดลูกสาวเพิ่นคือตวงทิพย์ยังอยากอยู่กับพ่อแม่พี่น้องยังอยาก
เจ็ดสิบสี่บาทสิบสี่บาท ห้าหก อะไร ศาลารับ สมัยนั้นผม
รับอยู่รับใส่พ่อแม่พี่น้องอยู่คือเก่าเนาะค่ะมีปัญหา ค่ะคิดถึงหรือว่าได้ผ่านพระไทยเดชสำนักงานของคุณจิตเวชสำนักงานของคุณจิตเวชเปิดต้อนรับพ่อแม่พี่น้องอยู่คือเก่าแล้วค่ะบ่มีเปลี่ยนแปลง มามื้อนี้ก็
แต่พอโทรมา
จังไดนะคะหลวงพี่ก็ได้อยู่พรรคใหม่แล้วนะคะอยู่พรรคสร้างอนาคตไทยนะคะพ่อแม่พี่น้อง
แต่เวลาแต่
ถึงการเลือกตั้งผู้แทนราษฎรก็ยังบ่ทันฮู้ค่ะว่าจะได้เลย
ประธานกรรมการภาษาก็ดีใจอยู่เป็นเป็นตัวดีใจพอโทรมาอยู่
เท่าใดนะคะยังบ่ทันฮู้ ยังบ่มีกำหนดนะคะแต่ว่าลูกหลานก็เลย
ครับ
มาร่วมบุญแล้วก็จะอยู่กับพ่อแม่พี่น้องของเฮาอยู่กับพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอเดชอุดมของเฮามาโดยตลอดนะคะมื้อนี้ก็มาร่วมเฮ็ดบุญนำกันก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องของเฮานะคะได้บุญหลายๆเมื่อบ้านปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงกันสุขผู้สุขคนด้วยค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวให้ทางพิธีกรคุณต่อเลยเนาะ
ครับศิลปะทุกอย่างที่หมู่เฮาเราได้รับทราบจากทางคุณตวงทิพย์ จิตเวชท่านเป็นคุณงามความดี ความตอนนี้หมดไปเกิดมงคลเมื่อนี้ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศล ที่หมู่เฮาเราท่านทั้งหลายได้รอรอขอบกันมานะครับ เราส่ง
ไปให้เขาไปซื้อก๋วยเตี๋ยวให้เขาว่าไม่ข่าวบ่เปิดขายอีจอยที่เดิน ได้เพิ่นก็
อากราบเรียนเชิญนะครับฝ่ายผู้นำนะครับท่านสปต ท่านคุณพ่อผู้ช่วยท่านคุณพ่อผู้ใหญ่บ้าน เออซึ่งวันนี้ ซึ่งได้นำเจ้าภาพรักกัน สืบเนื่องเบื้องต้นมาแต่
มาบัดนี้ พาท่านผู้ชมมาเบิ่งโรงทานตัดผมนะครับ เออเพิ่นเฮ็ดแปลกๆเด้อท่านผู้ชมบ้านหนองเงินห้อยมีโรงทานตัดผมด้วย พี่น้องผู้มาสังฆทานผู้ใดผมยาว เออบ่อยากไปเสียเงินเสียทอง ก็แวะมาทางโรงทานเพิ่นนะครับท่านผู้ชมแวะมาทางโรงทานเพิ่นก็สิมี อ่าช่างตัดผมอ่าช่างสมบูรณ์นะครับช่างเพิ่นพิการดอกผู้หนึ่งแล้วก็อีกครับผู้หนึ่งก็คือพ่อใหญ่เสวียงชาติสาย ช่างเสวียง อ่ามีมีมีหลายช่างอยู่ดอกอยู่บ้านหนองเงินห้อยนะครับแต่ว่า ตอนนี้เห็นอยู่สองช่างเห็นช่างพ่อใหญ่เสวียงชาติสายกับอ่าช่างสมบูรณ์เลี่ยนพิมพ์นะครับ อ่าปกติแล้ว อยู่บ้านเพิ่นก็ตัดนะครับอยู่บ้านเพิ่นก็ตัดธรรมดาแต่ว่า อ่ามื้อนี้เป็นมื้อสังฆทานก็เลยหอบ อ่าแบตเตอเลียนอ่าสวัสดีครับหอบแบตเตอเลียนนั่น ออกมาวัดนะครับออกมาวัดแล้วก็มาเริ่มตัดอยู่ทางวัดนั่นนี่พี่น้อง เอออันนี้พ่อใหญ่กำนันเก่า ตำบลนากระแซงเพิ่นมาตัดคือกันนะครับเพิ่นมาพ้อโอ้ยมาพ้อก็อยากตัดนะครับอ้าวผมสิพาท่าน ผู้ชมไปเบิ่งตอนนี้ผมเหลียวไปทางพุ่นเห็นคนกำลังสิ ยกผ้าเข่าแล้วนะครับทั้งศาลา เดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมเออ ไป ไปร่วมรับประทานอาหารนะครับไปเบิ่งเอ่อเพิ่นยกพระเขามาแล้วแนวกินนี่โอ้ยหลายเด้อท่านผู้ชมแนวกินเยอะๆนะครับพาท่านผู้ชมย่างออกมาทางพี่นะครับทางศาลาเดี๋ยวผมสิ พาท่านผู้ชมมา หากินข้าวแซ่บๆกับแนวกินสังฆทานนะครับมื้อนี้ ท่านผู้ชมก็คือสิ เออคิดอยากคิดหิวนำละล่ะนะครับเบิ่งช่างตัดผมนี่ก็ม่วนอยู่ได้ล่ะเนาะม่วนอยู่เบิ่งช่างตัดผมก็ได้แต่ว่า เออท้องห้องจอกๆละพุ่นละ หาทางไปกินข้าวกินน้ำละบัดนี้เนาะเพราะว่าทางศาลายกเขาตึงตั้งตึงตั้งตึงตั้งเท่านั้น ผมคิดว่า หลายท่านก็คือสิหิวคือผมแหละแต่ว่าตอนนี้มัน อยู่ประมาณจักห้าโมงนะครับห้าโมงละ คนเฮาการกินข้าวนี่มันก็สิมี มีการกินเช้ากินเที่ยง แล้วก็กินแลงเลยเนาะ แม่นจะได้ก็ได้มันต้องมื้อหนึ่งก็ วันหนึ่งกินอยู่สามมื้อนะมันจังแม่นเนาะถ้ามันบ่ได้กินพอสามมื้อนี่มันอดบ่ได้เอ้าไป ท่านผู้ชม
หารออยู่ในบ้านบ้านในสวนกันมันฮอด
ร่วมกันรับประทานอาหารครับท่านผู้ชมกำลังร่วมกันรับประทานอาหาร ผู้มันมาเสิร์ฟนะครับมื้อนี้ใส่เสื้อแดงแบบโก้เลยนะครับจึงเหลียวเห็นไก่ ถือเรือแพงแดงไว้ก่อน
แค่วัดบรรลุถึงหกร้อยตำบลตาขออำเภอเชียงรายจังหวัดศรีสะเกษ
เอาตำบักหุ่งบ่ค่ะ
อาเชิญครับกินกินแซ่บๆกินแซ่บๆ
เป็นหมอลำเพิ่นว่า วันที่สี่ กันยา
เป็นตอนซอยและท่านผู้ชมมีหอดแกงเห็ด มีแกงเห็ดแกงหน่อไม้ส้ม อุ้ยมีหอดหัวบักหอยพร้อมโอ้ยอยากมีแขวยำเด้
แบบแซ่บค่ะแบบ
ว่าได้มีบ้านในสังฆทาน ไปพ่อ
ตอนซ่อนน้ำเพิ่นครับพี่น้องกินข้าวหมูหลายๆแนวแซ่บเด้
วัดประโยชน์ตะโน
เป็นจังไดแซ่บอยู่บ่ เออ
เราให้ ท่านเจ้าอาวาส
แนวกินโอ้ยผิด ผิดตั้งแต่คนกินบ่หลายแนวกินหลายกว่าคนเด้อท่านผู้ชม แนวกินนี่หลายกว่าคนนะครับ กินข้าวอิ่มๆกินข้าวอิ่มๆแล้วจะค่อยพากันเมื่อมันจังบ่เมื่อยขี่รถขี่ล่าง
ว่าเพิ่นบ่ทันแล้ว
อาหารอาหารหลายกว่าคน เป็นจังไดแซ่บอยู่บ่ โอ้ยน้องไปตอนซ่อนแนวกินเขาเจ้ามาคือสิหลายกระดอกกระเดียเลย อยากอยากเฮ็ดท้องใหญ่ๆคือกระสอบเลยเนาะสิเทลงเทลงเทลงมึง <laughs> บ่ บ่คือพ่อมื้อใดมันบ่มีแนวกินน่ะนะ คิดพ่อมื้อบ่มีแนวกิน เป็นจังไดว่างนี่แซ่บบ่แซ่บบ่ โอ้ยแซ่บอยู่แล้วว่าพุ่น อัน ธรรมดากันกินตำมะฮงแล้วก็งัดงัดอันนั้นมันขึ้นมางัดปลาแดกตอนใหญ่ๆขึ้นมาสีก
ว่านี่หยังบ่ต้องตูบ่ต้องยอม อ่าพี่น้องอยู่น้ำเต็นน้ำชลาหน่อยชลาใหญ่นี่วันไหนเอาพระเขาไปใส่
อ่ะแซ่บแซ่บครับแซ่บ
น้ำไหลขึ้นมาชลาใหญ่มาแจก
โอ้ แนวกินหลายกว่าคนเออแนวกินหลายกว่าคนกินท่านผู้ชม
เอานี่นะ
แนวกินหลายพะโล
เติม
จักสิเลือกกินหยังบัดแนวกินหลายๆ แนวกินหลายโพด อันอยู่เฮือนมื้อเช้านี่กินข้าวกับตำแจ่วก็แซ่บมาอยู่เฮือนคือกัน
ไปไป
เออบาด บาดมาพ้อแนวนี้แล้วบาดนี้เป็นแฮงเป็นตะกินเป็นตะอยากเด้เพราะว่าแนวกินหลายๆ กินคำใหญ่ๆให้เบิ่งแหน่
ไม่ไง
อย่าเสียมาทายนะมันสิกินเขาเนี่ย
บ่กินคำใหญ่ๆให้เบิ่งแหน่มันแซ่บบ่
โอ้ยแซ่บ
เอ้ เอาสดๆคำใหญ่ๆเอาเอา
สั่งไปยังเถียงดิ
กับนี้เดี๋ยวกับนี้ เออเดี๋ยวกับนี้ พอ เออได้
มีทั้งข้าวเจ้าข้าวเหนียวท่านผู้ชมมีทั้งข้าวเจ้าข้าวเหนียว
ตาเด้อ
กินใส่กันเข้าไป ลงไปโฮมกันอยู่หมองเดียวกันหั่นล่ะเนาะข้าวปุ้นพร้อม
รอหลวงพ่อตอนนี้เพิ่นกำลังพิจารณาอาหารเที่ยงอาหารเพลอยู่ใจเย็นๆใจช้าๆ
ป้าตัวตำบักหุ่งมันคือสิมีตั้งแต่ตอนบักพริกจะกินได้อยู่บ่ โอ้ยท่านผู้ชมเบิ่งตำบักหุ่งเพิ่นน่ะคือกินได้วะ
เอาออกไปไกลๆคนเด้อ
โอ้ยมันคือสิเป็นตาสวงวะคักแต่น้อบาดนี่
เรื่องบอกเสียงอ่ะพี่น้องนะฟังหมอเองหมอลำหมอลำ
บ่แล้วมันต้องตอนบักพริกบ่หลายปานใดมันแม่นอยู่ อันนี้ตอนบักพริกหลายกว่าตอนบักหุ่งแหม
เอาออกครับเอาผักผมผักผม อย่าพาเมื่อแกพลังอยู่เอานี่หยังไป
ตอนนี้กำลังกินข้าวท่านผู้ชมเดี๋ยวจักหน่อยพี่น้องชาวบ้านก็ค่อยทยอยนะครับทยอยกลับบ้านใครบ้านมัน ทยอยเมื่อแล้วท่านผู้ชมบัดนี้เพราะว่า งานเพิ่นแล้ว เเพราะว่า เอิ้นกันมา กินข้าวเที่ยงนำกันนะครับอ่ะพี่น้องเบิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์นะครับพี่น้องให้ช่องหมอลำเทิง
เออใจเย็นๆ
อ่าให้ท่านอยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีนอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นเด้อท่านผู้ชม นอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนแบนมือไปให้ได้แก้วคาล้านพี่น้องออกจากบ้านกะให้มีผู้เบิ่งผู้แย่งครับพี่น้องสวัสดีครับ